ข้อดีที่เราลงทุนขุดบ่อไว้นี่แหละ เก็บน้ำมาเฮ็ดนา ได้หน้าแล้ง เติมเข้ามาพอให้เขามีน้ำรอ บ่ให้แห้ง 100% บ่ซั้นหญ้าก็ขึ้น สูบแค่ครึ่งชั่วโมงก็พอแล้ว เติมจากแปลงบนมาแปลงล่าง เฮาก็เฮ็ดไว้ เฮ็ดเขื่อนน้อยเฮาไว้ ไหลมาซ่อมเขาเต็มพื้นที่หมดเลย ไหลมารอแปลงล่าง แปลงเทิงก็คืออยู่ใกล้ๆบ้าน สูบจักครึ่งชั่วโมงก็พอ แล้วเราก็เปิดไดโวเติมเข้ามาจากหลังบ้านเฮา จากท้ายนาเฮาพุ้น พี่อ้ายลาวเฮ็ดคอกไก่เพิ่ม อยู่ข้างๆคอกงัว ได้ลาเลยซอย ว่าหิวข้าวแล้วกินข้าวก่อน โอ้ย วินมองเลย แต่ 2 โมงเช้า มันก็ขึ้น